นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่อง แร่เงินมีมูลค่าต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนข้อความโพสต์จาก Robert Kiyosaki ได้เขียนข้อความไว้ว่า Andy Scheckman กล่าวว่าแร่เงินเป็นสิ่งที่มีมูลค่าต่ำกว่าพื้นฐานอย่างยิ่งในยุคสมัยนี้แล้วเขาเห็นด้วยเมื่อถ้าเกิดสมมติเรามาเช็คกราฟดูเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วแร่เงินไม่ได้ต่ำอย่างที่คิดผมพยายามจะหาข้อมูลให้มากที่สุดเพื่อที่จะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะหามูลค่าของแร่เงินหรือว่าแร่อื่นๆเนี่ยหมายถึงอะไรสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดของนักลงทุนทุกคนเขาต้องการที่จะให้มูลค่าสินทรัพย์ของเขาเติบโตมากยิ่งขึ้นและแน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะหลงลืมหรือว่าเพิกเฉยไปบ้างว่าสิ่งเดียวที่ทำให้เรามีการเติบโตมากขึ้นก็คือมีคนเข้าซื้อสินค้าหรือบริการของเรานั่นจึงเป็นเหตุผลว่าระบบทุนนิยมก็ได้ขับเคลื่อนแบบนี้ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่ขายของในสิ่งที่เรานั้นมีผลประโยชน์ร่วมด้วยเราทุกคนนั้นขายของในสิ่งที่ตัวเองนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องเสมอมาเราจึงต้องสังเกตให้มากขึ้นว่าจริงๆในสิ่งที่คนหนึ่งเห็นด้วยทำไมเขาถึงเห็นด้วยและเป็นการเห็นด้วยเพราะสิ่งใดแล้วเมื่อไหร่ก็ตามให้เรามีเงินเท่านี้มีเงินไม่ได้มากมายเราจะยังลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้จักจริงๆหรือเปล่าแร่เงินนี้เราต้องซื้อมาขายไปมันคือ commodity หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์เราไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้เลยนอกเสียจากซื้อมาขายไปแร่เงินไม่ใช่ passive income แร่เงินคือแร่แร่หนึ่งที่เรามีความเห็นว่ามันต้องเป็นราคานี้มันไม่ต่างจากทองแดงทองคำหรือว่าสินค้าอื่นๆที่มันจำเป็นจะต้องซื้อมาขายไป หลักนี้คือหลักของเก็งกำไรหรือว่า speculation นั่นเองผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเมื่อคนที่มีความเกี่ยวข้องกับการเงินมากล่าวเรื่องแร่เงินก็หมายถึงความน่าเชื่อถือแต่ยังไงเราก็ต้องตั้งคำถามต่อไป แน่นอนผมไปสืบเสาะประวัติของ Andy Scheckman เนี่ยเขาก็เป็นคนที่พยายามมาโน้มน้าวเรื่องของการซื้อแร่เงินของสิ่งที่เขาทำมาตลอดแน่นอนว่าเขานั้นได้เป็นคนที่สร้างแร่เงินหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับแร่เงินโดยตรงมันจึงไม่แปลกใจเลยที่ผมได้เห็นข้อความนี้และแน่นอน Robert Kiyosaki ก็เลยเสริมทับไปอีกว่าเขาเห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้ความคิดของผมนั้นผมก็เลยมีความฉุกคิดได้อยู่แง่มุมหนึ่งนั่นก็คือเราจะทำอย่างไรให้เรามี passive income พักหลังนี้ผมพยายามติดตามข้อมูลอะไรมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์คนที่เขามีความคิดแบบตกผลึกและตกตะกอนจริงๆเขาพยายามพูดสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นมันหมายความว่าอะไร พักหลังนี้ผมรู้สึกว่าเหมือน Robert Kiyosaki เนี่ยเขาพยายามที่จะหลอกล่อเราหรือเปล่า เขาพยายามที่จะบอกให้เราลงทุนในบิตคอยน์คริปโต รวมไปถึงลงทุนในจุดที่เรานั้นไม่ได้ passive income กลับมา สินทรัพย์บางสินทรัพย์มันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ส่วนเดียว นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถจะถือครองมัน และเราจะได้รายได้ต่อเนื่องจากสิ่งที่เราถือครองมัน มีหลายเหตุผลที่เราไม่ควรถือสินทรัพย์ หรือบางสินค้าที่มันจำเป็นจะต้องซื้อมาขายไปตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ passive income สิ่งเหล่านี้จำเป็นจะต้องขยับเขยื้อนเพื่อให้มันได้เงินมา เราจะต้องเน้นย้ำเรื่องนี้ให้เยอะๆว่า ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขาย เราต้องหารครึ่ง และลดทอนลงไปในเรื่องของการมีความน่าเชื่อถือต่อไป แน่นอนคนส่วนใหญ่ก็มักจะเชื่อในสิ่งที่ฟัง หรืออ่านมาโดยทันที แต่ยังไงแล้วเราก็ต้องพินิจพิจารณาอีกขั้นหนึ่งด้วยเช่นกัน ไม่ว่าคุณจะติดตามใคร อย่างผมเนี่ยผมก็ติดตามหลายคนมากๆที่มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย และเขาก็มีอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง แต่ยังไงแล้วผมก็ยังมักที่จะตั้งคำถามอยู่เสมอว่าสิ่งเหล่านี้น่าลงทุนจริงๆหรือเปล่า ในกรณีที่ผมจะลงทุนแลกเงินในสิ่งที่ Robert Kiyosaki เขาบอก ผมก็จะมีความคิดแล้วว่า ผมไม่ต้องเอาเงินบางส่วนมาลงทุน อย่างเช่น ผมมีเงินสัก หนึ่งแสน บาท ผมอาจจะลงทุนสัก ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท คือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมด ผมจะไม่เอาเงินทั้งหมดมาลงทุนแร่เงินอย่างแน่นอน ก็เพียงเพราะว่าแร่เงินนี้ไม่ใช่ passive income แร่เงินนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเก็งกำไร speculation อย่างสิ่งที่ผมบอก ซึ่งเราก็ต้องเน้นย้ำและแยกแยะให้ออกว่าเราควรจะมีสิ่งเหล่านี้ในมูลค่าพอร์ตเพียงเท่าไหร่ ไม่เอาเงินทั้งหมดไปลงทุนแบบนี้ เพราะสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสภาพคล่อง และก็อย่าลืมกระแสเงินสดหรือ cash flow นั่นเอง แร่เงินมีมูลค่าน้อยจริงหรือ แล้วทองหรือว่าทองแดงมีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ ใครเป็นคนกำหนดมูลค่าของสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมา หากเรากำหนดสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมา เราไม่รู้หรอกว่าราคาที่แท้จริงมันเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าราคาของสินค้าหนึ่ง หรือสินทรัพย์หนึ่งแม้กระทั่งหุ้นเองก็ตาม เราถูกให้ค่าโดยการซื้อขาย เราไม่ได้ถูกให้ค่าโดยมูลค่าของมันอย่างแท้จริง intrinsic value หรือมูลค่าพื้นฐานที่สินค้าหนึ่งหรือสินทรัพย์หนึ่งจะเกิดขึ้น ไม่สามารถชี้ชัดได้โดยส่วนเดียว มนุษย์นั้นพยายามหลอกล่อหรือล่อลวงเราให้เราไปติดกับดักอย่างสิ่งที่เรียกว่ามูลค่าจอมปลอม นักการตลาดนักกลยุทธ์ หรือแม้กระทั่งโบรกเกอร์ นายหน้าค้าหุ้นหรือนายหน้าค้าสินค้าใดๆ เขาไม่ได้บอกราคาอย่างแท้จริง ผมเน้นย้ำเสมอว่าใครก็ตามที่กำลังถูกล่อลวงหรือหลอกลวงอยู่ คุณจะต้องสังเกตว่าคนที่เขาพูดเนี่ยเขามีส่วนได้ส่วนเสียกับการซื้อขายหรือว่าราคาขึ้นลงเหล่านี้หรือไม่ ถ้าเกิดสมมุติเขามีความเกี่ยวข้องโดยตรง คุณต้องหารครึ่งเสมอ อย่าลืมสอบทานในสิ่งที่เขาพูดตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำและต้องอย่าลืมเด็ดขาด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีผลประโยชน์ร่วม นั่นแหละเราจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน ว่าเรากำลังถูกบิดเบือนข้อมูล อย่างสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย มันจึงมีเหตุผลว่าเราจะต้องสังเกตสังเกตและสังเกต อย่าพยายามเพิกเฉยอย่างเด็ดขาด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในโลกของการเงิน มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ไม่ใช่คุณจะเรียนจบ เอ็ม บี เอ สาขาเศรษฐศาสตร์ การเงินการลงทุนหรือการบัญชีอะไรก็ตาม แล้วคุณจะสามารถรับรู้หรือเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้เลย สิ่งเหล่านี้ต้องสังเกตและคุณจะไม่รู้เด็ดขาด จนกว่าคุณจะมีประสบการณ์กับมัน มันเป็นเรื่องปกติที่ใครทำธุรกิจใดก็ตาม ก็อยากจะให้สินค้าและบริการของเขาเหล่านั้นเติบโตขึ้น โดยที่บางทีเราต้องสอบทานอยู่เสมอ ผมพูดพอดแคสต์ตอนนี้เนี่ยคืออยากให้ทุกคนเน้นย้ำตัวเองเลยว่าจงสอบทานกับตัวเอง และจงสอบทานข้อมูลที่ตัวเองได้รับจากสื่อต่างๆเสมอ ห้ามลืมเด็ดขาด การลืมหรือว่าการเพิกเฉยสิ่งเหล่านี้มีผลมากมายมหาศาล แน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้เราจะเห็นสื่อมากมายประโคมในเรื่องของการซื้อขายหุ้นอย่างหนักหน่วง อย่าเพิ่งรีบเชื่อ ให้เราสอบทานตัวเอง แล้วแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อเราประโคมข่าวว่าทุกอย่างมันดีขึ้น มันน่าลงทุน นี่คือตลาดขาขึ้นอย่างแท้จริง ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้ตราสารต่างๆมากมาย กำลังจะขึ้นหรือรุดหน้ามากขึ้น ไปไกลมากอย่างสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิด แต่ไงแล้วก็ตามจงประมาณตัวเองและอย่าประมาท ทุกอย่างเอาที่พอดีอย่าโลภเกินไป ถ้าเราไม่รู้จักตลาด แน่นอนมันเล่นจนเราสามารถขาดทุนและล้มละลายได้เลย สุดท้ายนี้ทั้งนี้ ผู้คนในสังคมอาจจะมองเชิงเปรียบเทียบว่าแร่เงิน ทอง และทองแดง รวมไปถึงเงินสด และสินทรัพย์อื่นๆ กำลังมีมูลค่าลดลง ให้สังเกตว่าเราจะถือครองสิ่งใดเพื่อทดแทน ถ้าเกิดสมมุติเราตั้งคำถามไปเลยว่า เราจะไม่ถือครองแร่เงินเหล่านี้ แต่เราจะถือครองสิ่งอื่นแทน แน่นอนคุณอาจจะลงทุนในสิ่งที่ Robert Kiyosaki เขาชอบเน้นย้ำบ่อยๆ นั่นคือ Bitcoin หรือ Cryptocurrency แต่ที่เราทุกๆคนก็คือสังเกตตัวเองให้มากที่สุด ว่าเราต้องการสิ่งใด เรามีหุ้นในบัญชีหรือเปล่า เรามีตราสารหนี้ที่เราศึกษามาอย่างดีแล้วไหม เป็นเกรดอะไร เราไม่เอา junk bond แน่นอน หรือมันเป็นลำดับขั้นที่ไม่ค่อยดีหรือไม่ค่อยมั่นคง เราควรจะเลือก corporate bond ที่มีความหมายที่มั่นคง แล้วก็มีกระแสเงินสดต่อเนื่อง ยังไงแล้วเราก็ต้องดูงบการเงินควบคู่ไปด้วย อย่าลงทุนแบบผีผาม หรือไม่มีความรู้เลยเด็ดขาด ยังไงแล้วนักวิชาการเขาก็จะชอบพูดว่า การลงทุนตราสารหนี้มีความเสี่ยงต่ำ การลงทุนตราสารทุนหรือหุ้นมีความเสี่ยงสูง ผมอยากจะพูดว่าเสี่ยงต่ำไม่ได้ไม่เสี่ยง แค่มีความเสี่ยงน้อยกว่าเพียงเพราะว่าเรามีฐานะเป็นเจ้าหนี้ แต่ในตามความเป็นจริงแล้ว เราเป็นเจ้าหนี้ก็ตาม เราไม่ได้ดอกเบี้ยเท่ากับหุ้นแน่นอน และยังไงก็ตามเราอย่าลืมว่าการที่ corporate bond หรือหุ้นกู้เนี่ยเขาพยายามที่จะออกตราสารมาให้ดอกเบี้ยสูงๆเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องได้กำไรมากกว่านี้นี่คือสัญญาณที่ชัดที่สุดว่าเราควรจะลงทุนตราสารทุนหรือหุ้นหรือว่าเราจะลงทุนตราสารหนี้หรือที่เรียกหุ้นกู้มากกว่ากันจงสังเกตให้มากๆเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้เราจะเข้าใจว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันไม่มีใครบอกเราตรงๆทุกอย่างบอกโดยนัยยะและอ้อมๆอยู่เสมอเพื่อให้เราสังเกตสังเกตและสังเกตอย่าหยุดสิ่งเหล่านี้เลยเพราะมันคือการเน้นย้ำตัวเองให้เราเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ